ครับสวัสดีพี่น้องคริสตชนใหม่ทุกท่าน พี่น้องคริสตชนและพี่น้องที่สนใจนะครับ วันนี้เรา จะมาแบ่งปันแล้วก็มาเรียนรู้กันในเรื่องของความรู้พิธีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับพิธีกรรมและศีลศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตอนนี้เรามาดูก่อนนะครับเอาตามลำดับเลยนะครับพอจะพูดถึงพิธีกรรมก่อนแล้วก็จะพูดถึงศีลศักดิ์สิทธิ์นะครับใน ความรู้เบื้องต้นทบทวนที่จะทำให้เราเข้าใจและร่วมในพิธีกรรมได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะมีสี่ประการสำหรับพิธีกรรมนะครับประการที่หนึ่งพิธีกรรมเป็นคำภาวนาทางการของพระศาสนจักรเพื่อเทิดเกียรติพระเจ้า พระเยซูเจ้านะครับและเพื่อบันดาลความศักดิ์สิทธิ์แก่มนุษย์เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นว่าคุณลักษณะสำคัญประการแรกของพิธีกรรมนั้นพิธีกรรมไม่ใช่การสวดส่วนตัว แต่เป็นการสวดในนามของพระศาสนาจักรนะครับและมีจุดมุ่งหมายนะครับที่ ขึ้นไปถึงพระเจ้าที่เรารักที่เราศรัทธานะครับพระเยซูคริสต์เจ้านะครับแล้วก็แน่นอนเมื่อเราภาวนาสรรเสริญพระองค์พระองค์ก็โปรดประทานพระสถานเพราะฉะนั้นก็จะบันดาลความศักดิ์สิทธิ์ให้แก่เราผู้ที่เข้าร่วมพิธีกรรมนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องแรกของพิธีกรรมเป็นเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ซึ่งแต่ละวัฒนธรรมนั้น ความรู้สึกเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ก็ มีความแตกต่างกันแต่ไม่มากนักพอยกตัวอย่างอย่างเช่นที่แอฟริกาความศักดิ์สิทธิ์ของเขาพิธีกรรมของเขาจะเน้นไปที่การเต้นรำเพราะว่าแล้วก็การกระโดดเพราะว่าเขาถือว่าพระเจ้าอยู่สูงเพราะฉะนั้นพิธีกรรมมีความสุขยินดีและมีการ พยายามที่จะเต้นรำและกระโดดขึ้นไปหาพระเจ้าแต่ในพิธีกรรมของคนไทยนั้นนะครับความเรียบง่าย ความสงบเป็นเรื่องสำคัญในพิธีกรรมของเราก็จะออกมาในลักษณะของความเรียบง่ายความเรียบร้อยความสงบและความสวยงามนะครับ ตอนนี้เรามาดู มีสองคำที่อยากจะให้เห็นถึงความแตกต่างนะครับนั่นก็คือคำว่าพิธีกรรมซึ่งภาษาอังกฤษใช้คำว่า liturgy นะครับกับคำว่าพิธีการหรือ ceremony เวลาที่พระสันตะปาปาเสด็จมาเยือนประเทศไทยนะครับก็มีนายจารีตของพระสันตะปาปา มาและเราก็พอเองมีโอกาสได้ทำงานกับท่านทำให้เราแยกสองคำนี้ได้อย่างชัดเจนนะครับ คำว่าพิธีกรรมนั้น มันไม่ใช่เพียง ตัวอิริยาบถภายนอกเพื่อให้สวยเพื่อให้สง่าอย่างเช่นนะครับ การเดินเดินเป็นคู่พนมมือนะครับหรือว่าเวลาที่นั่งถ้าเป็นคนไทยก็พนมมือถ้าเป็นชาวต่างประเทศก็ต้องเอามือวางไว้ที่หน้าตักของตัวเองนะครับจะถวายกำยานยังไงให้ดูสวยงามอันนี้ เป็นเรื่องของพิธีการหรือเราใช้คำว่า ceremony ลักษณะภายนอกแต่พิธีกรรมนั้นเป็นเรื่องของ สิ่งที่อยู่ภายนอกแล้วก็ สอดคล้องกับจิตใจของเราด้วยนะแล้วก็มีมีความหมายถวายกำยานมีความหมายยังไงหมายถึงคำภาวนาหมายถึงความเคารพเพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงคำว่าพิธีกรรมแล้ว เราจะต้อง ไม่ใช่แต่เพียงปฏิบัติภายนอก ยืน ในพิธีกรรมเริ่มพิธียืนภายนอกเซเรโมนีก็คือยืนแต่ถ้าเป็น พิธีการภายนอกก็คือยืนแต่ถ้าเป็นพิธีกรรมก็คือยืนมีความหมายว่าอย่างไรยืนหมายความว่าเป็นอิริยาบถของการภาวนายืนหมายความว่าเป็นอิริยาบถของการแสดงความเคารพให้เกียรติต่อประธานในพิธีเพราะฉะนั้นเวลาที่เรายืนเนี่ยถ้า เราเข้าใจอย่างดีและมองให้ลึกถึงความเป็นพิธีกรรมเราก็จะ สอดคล้องและจิตใจของเราก็จะร่วมไปกับกิจการเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเวลาคุณพ่อสวดให้เราภาวนาทุกคนยืนยืนหมายถึงว่าเราร่วมภาวนากับคุณพ่อนะครับแต่ว่าพิธีการก็ต้องมีแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือพิธีกรรมต้อง ไปลึกกว่านั้นก็คือพิธีการภายนอกสอดถึงจิตใจของเรานะครับ ตอนนี้เรามาดูอันที่สองนะครับพิธีการเป็นพิธีกรรมเป็นการกระทำของพระคริสตเจ้าและพระศาสนจักรของพระองค์ พี่น้องคงได้เรียนคำสอนและเราก็ทราบว่าพระเยซู พระศาสนจักรเปรียบเหมือนกับพระกายทิพย์ของพระเยซูมีพระเยซูเจ้าเป็นศีรษะเราทุกคนเป็นแขนเป็นอวัยวะส่วนต่างๆของพระกายทิพย์นั้นนะครับเพราะฉะนั้นพิธีกรรมนะครับสิ่งที่พิธีกรรมของคริสตชนนั้นเน้นมากนะครับบางครั้งพิธีกรรม อื่นๆที่เรามองเห็นเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าโอเคประธานทำพิธีคนเดียวทำให้สวดให้ถูก พิธีการของพิธีกรรมนั้นทำให้ถูกยืนคุกเข่าหรืออะไรก็เป็นอันเสร็จแล้วแต่พิธีกรรมของคริสตชนมีมากกว่านั้นเพราะเนื่องจากเป็นการกระทำของพระคริสตเจ้าและเป็นการกระทำของพระศาสนจักรพิธีกรรมคริสตชนจึงเน้นการมีส่วนร่วมไม่ใช่เฉพาะคุณพ่อที่เป็นประธานในพิธีเท่านั้นแต่ว่าคริสตชนทุกคนในฐานะที่เป็นอวัยวะต่างๆก็มีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นในพิธีกรรมจึงมีบทบาทหน้าที่ต่างๆเช่นเรามีผู้อ่านพระคัมภีร์สำหรับอ่านพระวาจาของพระเป็นเจ้าที่ไม่ใช่พระวรสารเรามีผู้ช่วยพิธีกรรมหรือบางทีเป็นเด็กๆเราเรียกเด็กช่วยมิสาเพื่อที่จะช่วย ประธานในพิธีทำให้พิธีกรรมดำเนินไปอย่างสง่างามและมีความหมายเรามีนักขับร้องที่ช่วยให้ชุมชนขับร้องได้ดีขึ้นหรือแม้แต่พวกเราที่ไปร่วมพิธีเราก็ไม่ได้นั่งฟังเฉยๆเราไม่ได้เรียกว่าการ มาพิธีกรรมเป็นการฟังมิสซาแต่เราใช้คำว่าร่วมมิสซาเพราะว่าเราแต่ละคนแม้อาจจะไม่ได้เป็นศาสนบริกรที่เป็นผู้อ่านเป็นผู้ช่วยพิธีหรือเป็นนักขับร้องแต่เราก็ร่วมส่วนในพิธีกรรมได้ร่วมใจได้อย่างที่กล่าวข้างต้นตอบรับกับคุณพ่อผู้เป็นประธานในพิธี หรือร่วมขับร้องบทเพลงเพราะฉะนั้นพิธีกรรมคริสตชนประการที่สองจึงเน้นการมีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นพี่น้องไปที่วัดไปร่วมพิธีกรรมอย่าลืมการมีส่วนร่วมและการมีส่วนร่วมเมื่อกี้พูดเป็นเรื่องภายนอกแต่จริงๆจิตใจของเราก็มีส่วนร่วมได้ เตรียมพิธีกรรมไปก่อนอ่านในไบเบิลไดอารี่พระวาจาหรือว่าสวดภาวนาหรือว่าไปร่วมมิสซาก่อนที่พิธีจะเริ่มขึ้นนะครับประการที่สาม อันนี้ เป็นลักษณะของพิธีกรรมที่เราเห็นนะครับ เอ่อแล้วก็โดยทั่วไปด้วยพิธีกรรมของคริสตชนนั้นแน่นอน เป็นการสวดภาวนาต่อพระเจ้า โดยมีพระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลางเป็นการบันดาลความศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าผ่านทางระบบสัญลักษณ์เพื่อสื่อสารความจริงเหนือธรรมชาติเพราะอยากจะอธิบายระบบสัญลักษณ์นิดหน่อยนะครับเพราะวันนี้เราคุยกันเรื่องพิธีกรรมเบื้องต้นเพราะฉะนั้นเราก็ดูระบบสัญลักษณ์สักเล็กน้อยนะครับที่เราเห็นในพิธีกรรมเพื่อสื่อความหมายต่างๆเพื่อยกจิตใจของเราขึ้นไปหาพระอย่างที่พ่อบอกแล้วว่าพิธีกรรมเป็นมากกว่าพิธีการไม่ใช่แค่เรื่องภายนอกแต่ต้องสื่อไปถึงจิตใจเพราะฉะนั้นระบบสัญลักษณ์เนี่ยจะช่วยเราให้สื่อนะครับและสิ่งแรกเลยที่พ่ออยากจะพูดถึงนะครับในระบบสัญลักษณ์แรกที่เราใช้ในพิธีกรรมก็คืออริยบทต่างๆในพิธีกรรม พี่น้อง เราทราบดีนะครับเราในพิธีกรรม เป็นต้นพิธีมิสซาที่เราไปร่วมบางครั้งบางคราวเรามีการยืนการนั่งการคุกเข่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ ถ้ามองในแง่พิธีการก็ได้ก็เป็นไปตามพิธีการที่วางไว้พอถึงช่วงนี้ประธานแห่เข้ามาร้องเพลงเริ่มพิธีทุกคนยืนขึ้น นะครับจนถึงประธานในพิธีสวดบทภาวนาของประธานพอสวดเสร็จทุกคนนั่งลงฟังพระวาจา แต่ถ้ามองในแง่พิธีกรรมมันมากกว่านั้นเพราะว่า อิริยาบถภายนอกจะต้องสอดคล้องกับจิตใจเพราะฉะนั้นการมาร่วมพิธีกรรมจึงไม่ใช่แค่พิธีการ เรายืนเพราะ พระศาสนจักรบอกให้ยืนแต่จริงๆแล้วการยืนมีความหมายเราคุกเข่าไม่ใช่เพราะเออตอนนี้ถึงช่วงที่เราต้องคุกเข่าแต่การคุกเข่ามีความหมายเรานั่งไม่ใช่เพราะตอนนี้พระศาสนจักรบอกเออพิธีกรรมตอนนี้นั่งพิธีการตอนนี้นั่งแต่พิธีกรรมให้ความหมายเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องร่วมพิธีกรรมเข้าใจความหมายว่าการยืนหมายความว่าอย่างไรนั่งหมายความว่าอย่างไรการคุกเข่าหมายความว่าอย่างไรก็จะทำให้เรา ซาบซึ้งและเข้าถึงพิธีกรรมมากยิ่งขึ้นทำให้เราร่วมในพิธีกรรมได้ดียิ่งขึ้นนะครับตอนนี้เรามาดูอันแรกเลยอิริยาบถที่เราใช้บ่อยที่สุดในพิธีกรรมก็คือการยืนนะครับการยืนเป็นอิริยาบถของผู้เป็นประธานเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า ในมิสซาส่วนใหญ่ คุณพ่อที่เป็นประธานจะยืนนะครับและการยืนยังเป็นท่าทางของการภาวนางั้นถ้าพี่น้องสังเกตเวลาที่คุณพ่อสวดบทภาวนา ตอนเริ่มพิธีให้เราภาวนาเรายืน สวดบทภาวนา หลังจากภาคถวายบทภาวนาเตรียมเครื่องบูชา เรายืน นะครับสวดบทภาวนาหลังรับศีล เรายืน นั่นหมายความว่าเรายืนเพราะช่วงนี้เป็นช่วงของการภาวนาเราทำยังไงต่อไปใจของเราร่วมในคำภาวนานั้นนะครับการยืนยังเป็นหมายถึงเป็นการเคารพให้เกียรติเป็นต้นตอนเริ่มพิธีอันนี้เข้าใจได้ง่ายเพราะว่าในสังคมเขาก็ทำกันเวลาประธานในพิธี แห่เข้ามาเดินเข้ามาทุกคนก็ยืนขึ้นเพราะฉะนั้นตอนเริ่มพิธีเรายืนขึ้นเราให้เกียรติต่อประธานในพิธี ในมิสซาวันอาทิตย์บางครั้งบางคราวประธานในพิธีถวายกำยานรอบพระแท่นบูชาเพื่อเป็นการให้เกียรติต่อ พระแท่นซึ่งเป็นสัญลักษณ์หมายถึงพระเยซูเราก็ยืนพร้อมกับประธานให้เกียรติสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นสรุปสั้นๆการยืนหมายความว่า ช่วงที่เรายืนในพิธีกรรมคือเราภาวนาหรือเราให้เกียรติต่อประธานในพิธี ตอนนี้เรามาดูนะครับการคุกเข่า การคุกเข่ามีน้อยแต่มีความสำคัญมากนะครับการคุกเข่าเป็นเครื่องหมายของการกลับใจ นะครับพี่น้องสังเกตง่ายๆแม้แต่เวลาเราสวดส่วนตัวถ้าเราอยากจะพลีกรรมเราอยากจะ สวดภาวนาเพื่อเป็นการใช้โทษบาปเนี่ยเราจะคุกเข่าแต่ว่าถ้าโดยปกติเราก็จะนั่งสวดใช่ไหมครับแต่ในพิธีกรรมนั้นนะครับการคุกเข่ายังหมายถึงนะครับ จริงๆแล้วบางครั้งบางคราวพิธีกรรมเราเอามาจากยุโรปหรือทางตะวันตกนะครับเพราะฉะนั้นทางยุโรปเนี่ยการคุกเข่าหมายถึงการเคารพสูงสุด ฉะนั้นเราจึงเห็นเวลาที่ ช่วงที่สำคัญที่สุดในพิธีมิสซา เวลาที่คุณพ่อ ประธานในพิธีเสกศีลมหาสนิท สวดบทขอบพระคุณเราจะคุกเข่าเพื่อเป็นการให้เกียรติ ต่อพระเยซูเจ้าซึ่งเมื่อเสกแล้วปังและเหล้าองุ่นจะกลายเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าเวลาอวยพรศีลมหาสนิทซึ่งเป็นพิธีกรรมนะครับพี่น้องอาจจะมีโอกาสได้มาร่วมพิธีอวยพรศีลมหาสนิทเวลาที่คุณพ่อยกรัศมีซึ่งใส่ศีลมหาสนิทอวยพรพวกเราพวกเราจะคุกเข่าเพื่อรับพรและในวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ในวัน ในวันอาทิตย์พระทรมานหรือวันอาทิตย์ใบลานที่เรามีการอ่านพระทรมาน นะครับเมื่อถึงตอนที่พระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์เราคุกเข่าอันนี้ให้สองความหมายเลยคุกเข่า ใช้โทษบาปคุกเข่าแสดงความเป็นทุกข์ถึงบาปเพราะบาปของเราพระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนคุกเข่าเป็นการให้เกียรติให้เกียรติความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเยซูเจ้าที่ยอมตาย และรับทรมานเพื่อเรานะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความหมายของการคุกเข่าเพราะฉะนั้น เมื่อพี่น้องเข้าใจความหมายตรงนี้เอาไปปฏิบัติสอดคล้องกับพิธีกรรมมันก็จะทำให้ความเข้าใจและการร่วมพิธีกรรมของเราดียิ่งขึ้น การนั่งครับ การนั่งมีสองความหมาย การนั่งความหมายที่หนึ่งก็คือเป็นอิริยาบถของผู้สั่งสอน จริงๆแล้วอิริยาบถในพิธีกรรมบทภาวนาในพิธีกรรม หลายครั้งเอามาจากพระคัมภีร์นะครับเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์กับพิธีกรรมเนี่ยเป็นเหมือนพี่น้องที่ มีความสัมพันธ์กันมากนะครับและเดี๋ยวพ่อก็จะนิยามพิธีกรรม สอดคล้องกับพระคัมภีร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์ถ้าพี่น้องได้ เรียนคำสอนศึกษาคำสอนกับคุณพ่อก่อนที่จะรับศีลล้างบาปคุณพ่อสอนแน่นอนเรื่องความสุขแท้แปดประการบทเทศนาบนภูเขาในพระวสารนบุญมัทธิวบทที่ห้าจะสังเกตว่าอิริยาบถของพระเยซูเจ้าเวลาสอนคือนั่ง นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นนะครับ ในบางครั้งบางคราวพระสันตะปาปาก่อนหน้าพระสันตะปาปาฟรังซิสไม่ว่าจะเป็นนักบุญยอห์นปอลที่สองหรือว่าพระสันตะปาปาเบเนดิกต์เวลาท่านเทศน์ท่านจะนั่ง เพราะว่าให้ความหมายว่าท่านเป็น ผู้กำลังสอนในนามของพระเยซูแต่พระสันตะปาปาฟรังซิสจะยืนเทศน์ก็มีความหมายของท่านคือท่านเป็นนักอภิบายและท่านรู้สึกว่าการสื่อสารกับผู้คนเนี่ยถ้ายืน จะสื่อสารได้ดีกว่านะครับแต่ว่าก็สุดแล้วแต่ถ้าเราเห็นเราจะได้เข้าใจนะครับ และก็หลายๆครั้งประธานในพิธีก็นั่งนั่งฟังพระวาจาของพระเจ้านะครับ ต่อไปการนั่งยังหมายถึงการฟังอย่างตั้งใจ บรรดาศิษย์ก็นั่งฟังพระเยซูเจ้าประชาชนก็นั่งฟังพระเยซูเจ้าเทศสอนเพราะฉะนั้นในในพิธีมิสซาเวลาที่คุณพ่อเทศ เราก็คริสตชนก็จะนั่งนั่งเพื่อแสดงถึงว่าเป็นเครื่องหมายว่าเราฟังอย่างตั้งใจ เวลาอ่านบทอ่านก่อนพระวรสารพระคัมภีร์ก่อนพระวรสารเราก็จะนั่งฟังอย่างตั้งใจแต่พระวรสารเรายืนยืนเพราะว่าให้เกียรติต่อพระเยซูเจ้าที่จะมาสอนเราผ่านทางผู้ที่อ่านพระวรสารผ่านทางพระวาจาของพระองค์นะครับ อิริยาบถอันหนึ่งเราทำแค่ตอนเดียวในในพิธีมิสซาแต่มีความสำคัญมากและเอามาจากพระคัมภีร์เช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือการ ค่อนอกนะครับค่อนอกก็คือ นะครับมือเป็นกำปั้นแล้วก็ ทุบไปที่หน้าอกนะครับเป็นอิริยาบถที่เอามาจากพระคัมภีร์นะครับ ฟาริสีกับคนเก็บภาษีมาสวดในพระวิหารนะครับฟาริสีสวดด้วยความเย่อหยิ่งคนเก็บภาษีสวดด้วยความสุภาพเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนบาปเขา ทุบอกหรือค่อนอกของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นในพิธีกรรมจึงเอามาใช้ในตอนต้นพิธีเวลาที่เราสวด บทข้าพเจ้าขอสารภาพบาปและเมื่อเรากล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นคนบาป การค่อนอกเป็นการยอมรับเป็นการสำนึกผิดว่าเราเป็นคนบาปเพราะฉะนั้นพี่น้องเวลาที่ค่อนอก นะครับ ในเวลาที่สวดบทสารภาพบาปขอให้เราตระหนักว่าเราเป็นคนบาปเราขอพระเจ้าเมตตาเราเราขอพี่น้องได้ภาวนาแก่เราและเราก็ขอโทษพระเจ้าและพี่น้องด้วยในความผิดที่เราทำนะครับ